พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิที่นี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงจริงจริงๆ โอ้รามาซิงแต่ยังมาซิงอะซองแต่เฮียคำเฮียอยู่แล้วไม่ต้องชวนมามากันมา เฮ้ยโรมิโอกับจูเลียตยังมามองตาแค่เธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียง ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
วู สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาใจไปเลย น่ารักมาก เต้นเก่งมาก เดี๋ยวขออย่างหนึ่งก่อนผมเป็นคนชอบออกกำลังกายนะฮะ และสิ่งที่ผมพยายามมากแต่เด็ก ๆ คือซิกแพคนะ
มีไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้นี่นะครับโอ้โหตอนที่น้องเกร็งหน้าท้องนี่มานะ อายุเท่าไหร่ลูก
แปดค่ะ
แปดขวบ เริ่มมีซิกแพคแล้วนะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้มีอาจารย์ด้วย อาจารย์ต้นตำรับเลยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญนะ
เนี้ย
ขอเชิญต้นตำรับเลยดีไหมนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณวาวาชแนลดอครับเชิญ
พี่อินไปด้วยกันไหม